กับสวัสดีท่านผู้ชมจ้า กับสวัสดีทางบ้านเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้ก็มาเที่ยวทะเลล่ะพี่น้องมื้อนี้ บรรยากาศดีบักคักเลย หนีจากเมืองหนาวมาเมืองร้อนเนาะพี่น้องเนาะ หิมะก็ลงคักติดลบ สิบแปด องศาอยู่สวีเดนพี่น้อง ประเทศไทยเราตอนนี้ก็สิอยู่ประมาณ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด องศาอยู่ภูเก็ตเนาะจ้าเนาะ เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ คนเต็มทะเลเลยพี่น้องเอ้ย น้ำทะเลก็สวยงามมากเลยจ้า ชมไปนำกันพี่น้อง แดดออกบ่มีฝนเนาะจ้าเนาะ บ่มีฝน มีแดดแล้วก็ลม ซุมอั่นหมากสีดาเมืองหนาวเขาก็หนีจากหิมะมาเล่นน้ำทะเลแล้วพี่น้องเอ้ยนี่ ป๊าด แต่ว่าส่วนมากเขาก็มักอาบแดดคักเนาะพี่น้องเนาะ น้ำทะเลก็ใสสวยงาม ชายหาดสวย ประเทศกรีกนี่ชายหาดนี่งามอยู่ น้ำนี่ใสคือกันจ้า แต่ว่าสิบ่เป็นขี้ดินทรายคือบ้านเราเนาะ มันสิเป็นหินเนาะจ้านี่ เวลาเราเดินมันสิเป็นหิน บ้านเรานี่มันสิเป็นทรายอ่อนอ่อนละเอียดเนาะจ้าเนาะ สวยงามบักคักเลยพี่น้อง แต่ว่าประเทศกรีกนี่ก้อนหินบักหลายเลย อืม บ้านเขาก็สวยคือกันพี่น้อง น้ำทะเลก็ใสคือกันล่ะกับบ้านเรา แต่ว่าแตกต่างก็คือประเทศเขานี่ชายหาดนี่สิเป็นก้อนหินหลายกว่าทรายเนาะจ้าเนาะ อืม บนชายหาดนี่สิเป็นก้อนหิน แต่ว่าลงไปเล่นน้ำสิเป็นทรายเดะพี่น้อง บัดนี้บ้านเขา ร้อนคือกันล่ะจ้ากับบ้านเรา เบิ่งพี่น้องบรรยากาศ มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเนาะจ้าเนาะ ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี สุผู้สุคนเด้อจ้าเด้อที่เข้ามากดติดตามให้ เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลก์กดแชร์กดติดตามให้ช่องกิมมี่ Channel เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปเนาะจ้าเนาะ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้เด้อจ้าเด้อพี่น้อง เอาไว้คลิปหน้าจั่งมาพ้อกันใหม่ สวัสดีจ้า